จิตใจที่สงบ เป็นบ้านที่แท้จริงของความสุข ทำไมความคิดมากมายวนเวียนอยู่ในหัวไม่หยุดหย่อน ราวกับคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งไม่รู้จักจบสิ้น จนบางครั้งทำให้เหนื่อยล้า ท้อแท้ และไม่มีความสุข วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 6 คำสอนพุทธ ที่จะช่วยปลดล็อกความคิด นำพาชีวิตไปสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริง คำสอนเหล่านี้เปรียบเสมือนกุญแจไขไปสู่ประตูแห่งอิสรภาพทางความคิด ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงทรงคุณค่าและใช้ได้จริงเสมอ เราทุกคนต่างก็เคยเผชิญกับความคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องความรัก หรือเรื่องในอนาคต ความคิดเหล่านี้หากไม่ได้รับการจัดการที่ดี ก็อาจกลายเป็นต้นเหตุของความทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าความทุกข์ทั้งปวง เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดติดกับความคิดมากเกินไป ก็ย่อมเกิดความทุกข์ตามมา ดังนั้นการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิด จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง คำสอนพุทธข้อแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้คือ อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบันขณะ บ่อยครั้งที่เรามักจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต หรือกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคต จนลืมใส่ใจกับปัจจุบันขณะที่กำลังดำเนินอยู่ ลองหลับตานึกภาพดูว่า เรากำลังยืนอยู่บนชายหาด ทรายละเอียดนุ่มเท้า ลมทะเลพัดผ่านมาเบาๆ เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังซู่ซ่า แสงแดดอุ่นๆ ส่องกระทบผิว ณ เวลานั้นเราไม่ได้คิดถึงเรื่องราวในอดีต และไม่ได้กังวลกับอนาคต มีเพียงแค่ความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย นั่นแหละคือพลังของการอยู่กับปัจจุบันขณะ การมีสติรู้ตัวในทุกย่างก้าวของชีวิต ไม่ปล่อยให้ความคิดพาเราล่องลอยไปไกล เมื่อใดที่รู้สึกว่าความคิดกำลังรุมเร้า ให้ลองหยุดทุกอย่าง หายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ สัมผัสกับสิ่งรอบตัว สัมผัสกับลมหายใจของตัวเอง เพียงเท่านี้ก็จะช่วยดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ คำสอนข้อที่2 ความคิดก็เหมือนเมฆลอยผ่านไป อย่าไปยึดติดกับมัน ลองนึกภาพท้องฟ้ากว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเมฆมากมาย ลอยไปลอยมา บางครั้งก็เป็นก้อนเมฆสีขาวสวยงาม บางครั้งก็เป็นก้อนเมฆสีดำทะมึน ความคิดของเราก็เช่นกัน บางครั้งก็เป็นความคิดที่ดีมีความสุข บางครั้งก็เป็นความคิดที่ไม่ดีทำให้ทุกข์ใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นความคิดแบบไหน มันก็เป็นเพียงแค่ความคิด มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปคิดว่ามันเป็นของเรา จงปล่อยให้มันลอยผ่านไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้า คำสอนข้อที่ 3 การยึดติดคือต้นเหตุของความทุกข์ หลายครั้งที่เราทุกข์ใจ เพราะยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของ หรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความยึดติดเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการจิตใจของเรา ลองนึกถึงภาพของคนกำลังจมน้ำ เขายิ่งพยายามดิ้นรน ยิ่งเหนื่อย ยิ่งจมลงไปเรื่อยๆ ความยึดติดก็เช่นกัน ยิ่งยึดติดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น แต่ถ้ารู้จักปล่อยวาง ก็จะพบกับความสงบและความสุข คำสอนข้อที่ 4 จงฝึกสติคือการฝึกให้ใจสงบ สติคือการรู้ตัวทั่วพร้อมในขณะปัจจุบัน การฝึกสติเปรียบเสมือนการฝึกกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น การฝึกสติสามารถทำได้หลายวิธี เช่นการนั่งสมาธิการเดิน หรือแม้แต่การทำงานบ้าน สิ่งสำคัญคือต้องทำด้วยความตั้งใจ และมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ เมื่อใจสงบก็จะมองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจนขึ้น สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การฝึกสติไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของเรา มันสามารถทำได้ในทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นยืนเดินนั่งหรือนอน แม้กระทั่งในขณะที่เรากำลังทำงาน กินข้าว หรือพูดคุยกับผู้อื่น เพียงแค่เราฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ลองนึกภาพดู ขณะที่เรากำลังเดินอยู่ เราสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าออก รับรู้ถึงเสียงต่างๆรอบตัว โดยไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น หรือในขณะที่เรากำลังรับประทานอาหาร เราสามารถลิ้มรสชาติของอาหารได้อย่างเต็มที่ สัมผัสถึงกลิ่นหอม เนื้อสัมผัส และอุณหภูมิของอาหาร โดยไม่ต้องรีบเร่ง หรือคิดถึงเรื่องอื่นใด แม้แต่ในขณะที่เรากำลังสนทนากับเพื่อน เราสามารถตั้งใจฟังสิ่งที่เพื่อนพูดได้อย่างตั้งใจ โดยไม่คิดตัดสิน หรือคิดล่วงหน้าไปถึงสิ่งที่จะพูดตอบ ทั้งหมดนี้คือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา ยิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะยิ่งสงบมากขึ้นเท่านั้น ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะลดน้อยลง ทำให้เรามีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ดียิ่งขึ้น เมื่อจิตใจสงบแล้ว ปัญญาก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เราจะสามารถมองเห็นปัญหาต่างๆ ได้อย่างทะลุปุโปร่ง และหาทางแก้ไขได้อย่างดี พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบจิตใจที่สงบ กับน้ำที่ใสสะอาด เมื่อน้ำใสสะอาด เราก็สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างชัดเจน เช่นเดียวกัน เมื่อจิตใจสงบ เราก็จะสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตได้อย่างชัดเจน ไม่หลงไปกับมายาภาพต่างๆ ดังนั้นการฝึกสติจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาจิตใจและปัญญาของเรานำไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและสงบอย่างแท้จริง คำสอนข้อที่ 5 ความเรียบง่าย คือความสุขที่แท้จริง ในสังคมปัจจุบันที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความวุ่นวาย หลายคนแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก เช่นเงินทอง ชื่อเสียง หรือวัตถุ แต่แท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ เกิดจากความเรียบง่ายพอเพียง และความพอใจในสิ่งที่ตนเองมี ลองนึกภาพชีวิตที่เรียบง่าย ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์เดินเล่นในสวน รับประทานอาหารอย่างมีสติ ใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารัก นั่นคือความสุขที่เรียบง่ายแต่ทรงคุณค่า คำสอนสุดท้ายข้อที่ 6 ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่คงอยู่ตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ความสุข ความทุกข์ ล้วนเป็นสิ่งไม่เที่ยง การเข้าใจความจริงข้อนี้จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป เพราะรู้ว่าทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง เมื่อเข้าใจหลักธรรมทั้ง 6 ข้อนี้แล้ว ลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะพบว่าชีวิตจะมีความสุขและสงบมากขึ้น หลักธรรมทั้ง 6 ข้อนี้ไม่ใช่แค่เพียงทฤษฎี แต่เป็นสิ่งที่สามารถนำมาปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพดู หากเราสามารถฝึกฝนจนเกิดความเคยชิน ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ และความคิดลบครอบงำ เราสามารถเลือกที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสติ ระลึกถึงลมหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ พร้อมกับตั้งจิตให้มั่นคงที่จะอยู่กับปัจจุบัน ระหว่างวันไม่ว่าจะเจอเรื่องราวที่ดีหรือร้าย เราก็สามารถเลือกที่จะรับมือกับมันอย่างมีสติ ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไปจนเกินเลย หากเจอเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็แค่เตือนตัวเองว่านี่เป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่วคราว มันจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเหมือนดังคำสอนที่ว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง และก่อนเข้านอน เราสามารถใช้เวลาสักครู่ ทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มองเห็นบทเรียนที่ได้รับแล้วปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้จิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง การฝึกฝนสติและการปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หรือหนีไปบวช แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตนเอง เพื่อที่จะสามารถเลือกทางเดินชีวิต ที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงได้ ลองเปรียบเทียบชีวิตของเรากับการเดินทางไกล หากเราไม่มีแผนที่หรือเข็มทิศ เราก็อาจหลงทางได้ง่ายๆ เช่นเดียวกัน หากเราใช้ชีวิตโดยปราศจากสติ ก็อาจหลงไปกับความคิดและอารมณ์ จนชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ถ้าเรามีสติเป็นเข็มทิศนำทาง เราก็จะสามารถเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง นำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราปรารถนาได้ คำสอนของพระพุทธเจ้า เปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่แม้เวลาจะผ่านไปกี่พันปี คำสอนเหล่านี้ก็ยังคงทันสมัยและใช้ได้จริงเสมอ ขอเพียงแค่เราเปิดใจและนำไปปฏิบัติ ขอให้ทุกท่านพบกับความสงบสุขภายใน และดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมีสติ ในทุกๆลมหายใจเข้าออก สาธุ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ